เมื่อผู้ใช้งานเป็นสมาชิกและลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน Droprich แล้ว แต่ลืมรหัสผ่านเข้าใช้งาน สามารถกู้คืนบัญชีเพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ เข้าแอปพลิเคชัน Droprich คลิกเข้าสู่ระบบ กดลืมรหัสผ่าน จากนั้นกรอกเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลของบัญชีที่ลืมรหัสผ่าน กดยืนยัน รหัสยืนยันจะถูกส่งไปยังหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลที่ผู้ใช้งานเลือกกรอก นำรหัสที่ได้รับมากรอกให้ถูกต้อง ให้ทันตามระยะเวลาที่ระบบกำหนด แล้วกดถัดไป จะมี pop-up แจ้งเตือนดำเนินการสำเร็จ รหัสยืนยันถูกต้อง หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานตั้งรหัสผ่านใหม่ และกรอกยืนยันรหัสผ่านให้ตรงกันอีกครั้ง โดยรหัสผ่านจะประกอบไปด้วย รหัสผ่านต้องมีอย่างน้อย หก ตัว รหัสผ่านตัวแรกต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ รหัสผ่านต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็ก รหัสผ่านต้องมีตัวเลข รหัสผ่านต้องตรงกัน จากนั้นกดบันทึก ระบบจะแสดง pop-up เปลี่ยนรหัสผ่านสำเร็จ กรุณาเข้าสู่ระบบอีกครั้ง กดยืนยัน เมื่อเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่สำเร็จก็สามารถเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งานแอปพลิเคชัน Droprich ซื้อขายสินค้าออนไลน์ได้ตามปกติแล้วค่ะ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ